ฉันคือ El Gran Maja Hungry Worm ใครก็ตามที่หลงเข้ามาในเขาวงกตของฉันจะต้องถูกไล่ล่าจับกิน และถ้าอยากรู้ว่าพวกฉันจะโหดและเก่งขนาดไหน ช่วยกดไลค์และกดติดตามให้กับพวกฉันหน่อยนะ กดหรือยัง กดหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูกันเลย
และตอนนี้พี่เจฟลีก็ติดอยู่ในเขาวงกตแล้วนี่คือใครเอ่ย
หวัดดีเพื่อน เฮ้ยว่าแต่ตอนนี้เราอยู่ไหนวันเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ในเขาวงกตครับ ถูกจับมาอยู่ในเขาวงกตที่ไหนก็ไม่รู้
แล้วเราจะหนีออกไปได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ๊ะ แล้วนี่คืออะไรเอ่ย นี่คือโดรนนี่นา เป็นโดรนติดอาวุธครับทุกคน งั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีจะต้องบินหาทางออกจากเขาวงกตอันนี้หน่อยละกัน ไปทางไหนเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห เจออะไรวะเนี่ย สีฟ้าๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ นี่มันคือเจ้า El Gran Maja Hungry Worm นี่นา
พวกมนุษย์อยู่ไหนพวกเราไปตามหามนุษย์กันแล้ว ไปจับพวกมันกินเป็นอาหาร
โอ้โหเพียบเลยนะครับ แสดงว่าพี่เจฟลีจะต้องออกจากเขาวงกตแห่งนี้ให้ได้ครับ เป้าหมายน่าจะเป็นตรงนี้นะครับทุกคน โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ฮ่าฮ่าเอ๊ะอยู่ไหนนะ
เอ้ยมันกำลังวิ่ง เย้
เอ๊ะใครเป็นบางอาจไปยิงฉัน
เอ้ยมันกำลังมาเย้
ฉันได้กินของมันอยู่แถวนี้เฮ้ยบ้าไปแล้วพวกเราได้ยินเสียงไหมเสียงอะไรก็ไม่รู้
มันอยู่ตรงนี้เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมันกระโดดขึ้นมาแล้วโอ้โห
นี่แน่ฮ่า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 เนื้อของมันอะไรที่สุดไปเลย ไม่ ช่วยด้วย
โอ้ยพี่เจฟลีไม่รอดครับ โอ้อะไรวะเนี่ย ในรอบนี้พี่เจฟลีอยู่กับใครก็ไม่รู้3คน
ฉันก็คือเพื่อนนายไงเพื่อน ไปไปไปหาทางออกจากเขาวงกตแห่งนี้ก่อน
โอเคครับ แต่ว่าพี่เจฟลีไม่มีอาวุธนะครับ
รีบออกแล้วออกจากที่นี่
เดี๋ยวได้ยินเสียงอีกแล้ว นี่คืออะไรเอ่ย นี่ไงครับ เจอแล้วเป็นปืนแก๊ปพี่ครับทุกคน จะเจอแล้วยิงยิงนี่ไงเจอแล้วอยู่ตรงนี้เลยเฮ้ยสวยแล้ว
มา
มันมาแล้ว
นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าบังอาจจะมาทำเพื่อนของฉัน
โอ้ยมันมาทางไหนวะเนี่ยพี่เจฟลีไม่รอดอีกแล้ว ในรอบนี้เหลือแค่พี่เจฟลีคนเดียวแล้วครับทุกคน โอ้ยเดี๋ยวนะมันโหดมากๆเลยนะครับ เจอปืนแล้วนี่ไง ปืนอะไรเอ่ย รอบนี้โอ้โหเป็นปืนที่ใหญ่มากๆครับทุกคนโอเคงั้นรีบหนีออกจากเขาวงกตนี้กันเอ้ยได้ยินเสียงอีกแล้ว
บ้าไปแล้ว ตัวอะไรวะเนี่ยช่วยด้วย
รีบหนีตัวเลยพี่เฮ้ยเดี๋ยวเสียงเขามาอยู่เอ้ยไม่อีกแล้ว
ฮ่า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 เรียบร้อย
เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้นี่ไงโอ้โห ไม่สามารถเข้าไปใกล้ๆมันได้เลยนะครับพี่เจฟลีถูกจับกินอีกแล้ว ในรอบนี้เป็นปืนเอ๊ะเดี๋ยวปืนอะไรวะเนี่ย ว้าวเป็นปืนไฟฟ้าครับทุกคนโอเค หวังว่ารอบนี้พี่เจฟจะสามารถหนีออกจากเขาวงกตนี้ได้เอ้ยเสียงมันมาแล้ว
ฮ่าอยู่ไหนเอ่ยขอเรามองมุมสูงหน่อย
โอ้นี่ไงมันกำลังมา
จะเจอแล้วอยู่ตรงนี้
อ้ายวิ่งตัวเลย
มาแน่ฮ่าฮ่าฮ่าจะหนีไปไหน
โอ้โห พวกมันกำลังเดินอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเหมือนมันกำลังมาหาพี่เจฟเลยเอ้ยกำลังมาครับทุกคนมาแล้ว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 
แกไม่รอดแน่
อ้ายโอ้ยไม่รอดอีกแล้วแสดงว่าไม่สามารถเข้าไปใกล้ๆมันได้เลยนะครับ งั้นพี่เจฟลีจะต้องขึ้นไปด้านบนตรงนี้อยู่ไหนเอ่ยโอ้โหนู่นเลยนะครับเจอแล้ว
มันอยู่ไหนวะเนี่ยฮ่าฮ่าได้เวลาตามล่าจับผู้คนมันอยู่ไหนฉันต้องการที่จะกิน
มันกำลังมาเดี๋ยวไปไงเอ่ยฮึบห้ามลงไปนะครับมาแล้ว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 เตรียมพร้อมนี่แน่ยิงไม่โดนเอ้ยมาแล้วยิงนี่ไม่โดนไม่โดน
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเจอแล้วอยู่ที่เพื่อน
นี่แน่ เรียบร้อยมาเอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเอ้ย ยังไม่ได้เข้าไปใกล้เลยนะครับโดนอีกแล้วโอ้โหอะลองเปลี่ยนปืนหน่อยนะกันในรอบนี้ นี่ก็คือเป็นปืนพัดลมครับทุกคน
อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วฮ่าฮ่ามันอยู่ไหนเอ่ยฉันจะไปตาม
ยิงโอ้โหยิงไม่ทันอีกแล้วโอ้ยโอ้ยมาแล้ว
ฮ่ามันอยู่ตรงนี้พวกเรา
นี่แน่ ยิงไปเลย
พวกเรามันอยู่ตรงนี้มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอ้าวเจอแล้ว
นี่แน่ยิงเอ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมพี่เจฟลีไม่รอดด้วยครับทุกคนมาดิอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
มันอยู่ตรงนี้มาไล่กินมาเลย
นี่แน่โอ้ยอีกแล้ว เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมันโอ้ย
นี่แน่กินมันรัวๆเลย
โอ้ยใจเย็นเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย พี่เจฟลีไม่สามารถเข้าไปใกล้ๆมันได้เลยนะครับโอ้โหมันมีพลังด้วยนะครับ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนนะ
นี่โดนไหมไม่โดนแล้วก็อยู่ตรงนี่แน่ไม่โดนงั้นจะต้องเจอกับปืนไฟฟ้าหน่อยละกัน เจอเงาของมันแล้วครับทุกคนอยู่เอ้ยยังไม่ได้ยิงเลย ในรอบนี้พี่เจฟลีก็จะใช้ใยของสไปเดอร์แมนในการขึ้นไปตรงโน้นเลยเอ๊ะด้านบนมีอะไรเอ่ยว้าวไม่เหมือนกับยานอวกาศเลยนะครับอยู่ด้านบนโอเครอบนี้จะต้องกระโดดขึ้นไปด้านบน
มันอยู่ไหนพวกเราไปตามล่าไอ้เจ้า
มันอยู่ตรงนี้
เจอแล้วมันอยู่ด้านบนมันบินขึ้นไปแล้วมาเน่
นี่แน่นี่แน่ขึ้นมาตกนี้เลยอุ้ยเดี๋ยวนี่คือโดรนนี่นะเอ้ยแล้วก็มีระเบิดด้วยนะครับทุกคนโอ้มีโดรนด้วยโอเคพี่เจฟลีขอใช้โดรนในการโจมตีเลยจอนใจเย็นโอ้โหเพียบเลยนะครับ
มันอยู่ไหนไปตามล่ากินมัน
นี่แน่โดนอะไรเอ่ยโอ้ไปโดนไฟครับแสดงว่าจะต้องบินไปใกล้ๆมันนะครับทุกคน
ฮ่าฮ่ามันหายไปไหนวันนี้ไอ้พวกมนุษย์ฉันหิวแล้วมันอยู่ตรงไหน
โอ้ดูเหมือนว่าทุกตัวกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ครับทุกคนพี่เจฟลีใช้โดรนเผาเลยละกัน
เจอแล้วพวกเรานี่ไงมันอยู่ตรงนี้ไม่เฮ้ยทำไมมันร้อนขนาดนี้
นี่ เผาไปเลยเผาเจ้า El Gran Maja Hungry Worm นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยมาเฮ้ยทำไมร้อนขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เอ๊ะแต่ว่า ไม่สามารถทำอะไรได้ครับทุกคนนี่แน่ขนาดเข้าไปเผาใกล้ๆแล้วโอ้โหโดนไฟไม่สามารถทำอะไรได้โดนถัดมาโดนอะไรเอ่ยฮึบโอ้เป็นโดดปืนนี่แน่ระเบิดตูมโอเค รอบนี้ก็จะเป็นโดนปืนนะครับทุกคน RPG นี่แน่ยิงยิงยิง
เฮ้ยใครเป็นบังอาจมาซุ่มโจมตีฉันวันนี้อ่ะ
อู้นี่ไงอยู่ตรงนี้หัวมันติดครับนี่แน่นี่แน่ยิงยิงยิง ไม่เป็นไรเลยครับโดดนี้
เฮ้ยมันอยู่ไหนเฮ้ยไอ้เจ้ามนุษย์ออกมาเดี๋ยวนี้ฉันจะกินแกหน่อยแน่ถ้าฉันเจอแกแล้วก็ฉันจะงับแกทันทีเลย
นี่แน่ ยิงไม่เข้าเหมือนเดิมครับงั้นจะต้องเปลี่ยนเป็นโดรนใหญ่โอ้โคตรใหญ่โดรนนี่คือโดรนอะไรเอ่ยอ่ะเดี๋ยวลองหน่อยอยู่ไหนเอ่ย พี่เจฟลีบินอยู่สูงมากเลยนะครับลงมาหน่อยนี่ไงเจอเป้าหมายแล้วยิงได้โอ้ยไปเปิดใจโอ้โห นี่แหละยิงนี่แน่
มันอยู่ไหนไอ้เจ้ามนุษย์ออกมาเดี๋ยวนี้เอ้ยพวกฉันหิว
นี่แน่เอาไปกินแล้วก็เอาไปกินโอ้ยยิงไม่เข้าเหมือนเดิมโอ้ยยิงไม่เข้าครับแล้วนี่ก็คือระเบิดนี่นะ เอ๊ะ มีระเบิดด้วยนะครับทุกคนงั้นพี่เจฟลีจะต้องเอาระเบิดไปใส่พวกมันนะครับลองหน่อยละกันเอาอยู่ตรงนี้ละกันนะครับ <laughs> เตรียมพร้อมเอาตรงนี้เลยฮึบระเบิดไหมเนี่ยยิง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 ระเบิดตุ้มตุ้มระเบิดเดี๋ยวยังไม่ระเบิดระเบิดยัง ระเบิด ระเบิดไม่ทำงานสวยแล้วอ่ะ เปลี่ยนระเบิดถัดมาหน่อยละกันนะครับทุกคน ระเบิดไม่ทำงานระเบิดถัดมาก็เป็นระเบิดถังแก๊สนะครับโอ้ ใหญ่มากๆเลย เอาถังแก๊สมาวางไว้ตรงนี้นะครับเอามาใกล้ๆหน่อยแล้วกันอึ๊บแล้วก็ยิงนี่นะ
ไม่เฮ้ยใครมาโจมตีฉันวะเนี่ย
โอ้ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ ระเบิดถัดมาก็จะเป็นระเบิดลูกเล็กนะครับเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ยิงระเบิดไปเลยนี่นะยิงโอ้ยโดนพี่เจฟลีโอ้โห ระเบิดถือว่าแรงอยู่นะครับแต่ว่า พวกมันก็ยังไม่เป็นไรเหมือนเดิมนะครับ ระเบิดถัดมาก็จะเป็นลูกใหญ่
ฉันเจอมาแล้วมันอยู่ได้บนพวกเรา
มันเห็นพี่เจฟลีแล้วโอ้โหสวยแล้ว เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับระเบิดลูกใหญ่ในรอบนี้เตรียมพร้อมยิงนี่แน่นี่แน่เนี่ยระเบิดเลย
พวกเราดูเหมือนว่ามีระเบิดหาที่หลบด่วน
นี่แน่โอ้ ยโดนพี่เจฟลีด้วยอีกแล้วครับทุกคน แต่ว่าพวกมันยังไม่เป็นไรนะครับโอ้โห โหดมากๆเลยอะ ต้องเจอกับปืนแก๊สหน่อยละกันนี่แน่นี่แน่นี่แน่ยิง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 นี่แน่เรียบร้อย รอบนี้พี่เจฟลีก็จะให้พวก El Gran Maja Hungry Worm สู้กับออมนิดอย hungry worm อยู่ในเขาวงกตเลยนะครับ โอ้โห ว่าแต่พวกมันจะสามารถสู้กันได้ไหมเอ่ย ในพื้นที่แคบๆแบบนี้ 3 2 1 let's go
เอ้พวกเราดูเหมือนว่ามีศัตรูของพวกเราโผล่มาแล้วฮ่าฮ่าไปตามล่าจัดการได้เลย
เอ้ยเดี๋ยวดูเหมือนว่าแต่ละตัวกลับหลังครับทุกคน เป้าหมายก็น่าจะเป็นหลุมยักษ์อยู่ตรงนี้ครับทุกคนนี่เลยครับ เป็นช่องทางออก
เฮ้ยออกทางไหนวะเนี่ยฉันต้องการที่จะออกจากไอ้บ้าเขาวงกตแห่งนี้
มาแล้วครับทุกคนตอนนี้เจอกันหรือยังเอ่ยยังไม่เจอครับกำลังวิ่งมาอยู่นะครับตอนนี้
ฉันเจอหางของแกแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เองมาเน่
ว่าแต่จะสู้กันตอนไหนล่ะเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วตอนนี้กำลังมา เจอกันแล้วนี่ไงสู้กันแล้ว
นี่แน่ฮะมาดิก็มาดินี่แน่กินงับงับฮ่าฮ่านี่แน่
โอ้โห สู้กันในพื้นที่แคบๆครับตอนนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ไหนเอ่ยฉันเจอแล้วอยู่ตรงนี้
โอ้ยมาแล้วครับนี่แน่สู้กันโอ้ยสู้กันในเขาวงกตก็ถือว่าลำบากมากๆเลย รอบนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ของเจ้า El Gran Maja นี่เลยนะครับกลางของ Hungry Worm สู้กับโอ้โหเพียบเลย ก็จะเป็น Italian Brainrot นะครับในรอบนี้
ฮ่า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 ฉันต้องการที่จะกินน้อยอยู่พอดีเลย ฉันกำลังหิว
โอ้โหมีใครบ้างเอ่ยมีเจ้าวานโจรสลัดเจ้าป้าหมึกรถบัสแล้วก็โอ้ยเพียบนะครับมีรถบัสปกติด้วย มาดูกันนะครับว่า2แก๊งนี้สู้กันใครจะเป็นผู้ชนะ 3 2 1 let's go
ได้เวลาจับไอ้พวกน้อยกินเป็นอาหารฮ่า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  มาเน่ฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลย
โอ้ยอาตีใครเอ่ยโอ้โห มองไม่เห็นเลยครับทุกคน
นี่แน่ฮาก็มาสินี่อยู่ไหนเอ่ยอ่ะอ่ะฮ่าเรียบร้อย
โอ้ยแก๊งของ El Gran Maja Hungry Worm จับกินหมดเลย รอบนี้ก็จะเป็นเจ้าโอ้โหแกนี่เฮานี่นานี่
ฉันคือแกนี่เฮานี่ฉันออกมาแล้ว
โอ้โหกลับมาแล้ว แล้วก็เจ้าแกนผาเฮานะครับ หรือว่าคุณปู่บ้านผีสิง
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันก็กลับมาแล้ว ได้เวลาที่ฉันจะต้องมาตามล่ากินอาหาร
โอ้โหสองตัวเลย สู้กับเจ้า El Gran Maja Hungry Worm นะครับมาดูกันนะครับว่าในรอบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ 3 2 1 let's go
นี่มันอาหารฉันนี่นะ มานี่นี่แน่ฉันอยากจะกินอยู่พอดีเลย <laughs> นี่ ได้เลยนี่แน่ไม้ฟาดแล้วก็ฟาดนี่แน่ฟาดนี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าเนื้อของงูพวกนี้จะต้องอร่อยนี่นี่แน่นี่แน่งับงับกระเติบกระเติบฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยเรียบร้อย
เอ้ยเดี๋ยว แต่ว่าแกนี่เฮาไม่รอดครับทุกคน โอ้โห แกนี่เฮาถูกจับกิน เหลือแต่คุณปู่บ้านผีสิงแล้วครับ
บายคุณยายของเจ้าหายไปไหนวะเนี่ยคุณยายคุณยายอยู่ไหน
รอบนี้พี่เจฟลีก็ได้เพิ่มแต่ตัวโหดๆออกมาโอ้โหเพียบเลยนะครับ มีหุ่นยนต์ออมนี่ดอยด้วยนะครับ hungry worm อู้มี phase 3แล้วก็มีซีเตอร์ มี SCP 3.0 โอ้โหค้างคาวปีศาจก็มาด้วย
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โห รอบนี้แบบว่ามีแต่ตัวโหดๆนะครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ 3 2 1 Let's go
ฉันจะต้องเป็นผู้ชนะฮ่าฮ่าฮ่านี่เอาปืนไปกินฮ่าฮ่านี่แน่
โอ้โหเจ้าออมนี่ดอยโคตรโหดปืนแรงมากเลยครับโอ้โหพวกนี้ยังไม่ได้วิ่งเลย
ฮ่านี่แน่ยิงยิงเอาปืนไปกินนี่แน่นี่แน่ยิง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 ก็มาสิฉันนี่แหละจะจับพวกแกกินให้หมดเอง
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าอัลเบิร์ตกำลังไล่จับอยู่ครับทุกคน
อยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยใครมายิงฉันวะเนี่ย
เอ้ยเจ้าอัลเบิร์ตอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว มองไม่เห็นครับทุกคน อัลเบิร์ตอยู่ไหนวะเนี่ย
ฉันเจอแล้วมีคนยิงฉันอยู่ด้านหลังนี่เอง
ยังไงเอ่ย
มาเน่ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ฉันจะกินแกน้อยแน่บังอาจมายิงฉันมาเน่นี่แน่ฮ่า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  เรียบร้อย
โอ้โหสรุปแล้วเจ้าอัลเบิร์ตเป็นผู้ชนะนะครับเดี๋ยวทำไมเลือดมันไม่ลดเลยนะครับเนี่ยนี่แหละยิงยิงยิงโอ้โหจับกินไปจนหมดเลย